สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เขาบ่ให้เอาขี้มันบ่
FC ทุกๆท่านเนาะ พบพ้อกันบรรยากาศ
เอายา
ขี้ก็เอาได้คันจะกินแต่ว่ามัน
ดึกๆพี่น้อง
ไข่ ไข่มันสิเมา
บรรยากาศดึกๆ ตอนนี้แม่น้องลิงกำลังเฮ็ดหยังน้อ
ลง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หอยเต็มกำเต็มมือ
หมู่บ้านเมืองพาหย่าพาเซา
ตามัน
เฮาผัดคือยังบ่หย่าบ่เซาอยู่บ่
หาแนวอยู่แนวกินอยู่บ่
เขานอนเบิดแล้วใด
อุ้ยง่ายๆ
เขาเจ้านอนเบิดแล้วใด เฮานั่น กินหยังคือจั่งบ่อยู่บ่นอนกัน หึ
กินหอย
ตาคือตาเหล็กตาค้างบ่
กินหอยค่ะ
เป็นไง
พู้น
หอยกับกี้
ทีมงานมักม่วนเฮาพี่น้องบ่อยู่บ่นอนบ่ยอมนอน
กับแกล้มซันเลิศ คือจี่หอยเนาะพี่น้อง
ชดเชยพี่น้องชดเชย
หอยเนาะ
ชดเชยปีใหม่ มื้อวานนี้มื้อมันเนาะ มื้อนี้ชดเชยเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่อยากอ้วนเนาะ น่ะตัวบักใหญ่หนึ่ง น้อยๆหนึ่ง
เก็บภาพความทรงจำเนาะ ปีใหม่มีความสุขส่ำใด
เขาเอายังออกเลยฮะ
ตามัน
ขี้มันก็บ่เอาบ่
ม่วนพี่น้องเอ้ย
บ่เอาก็อย่าเนาะ
แล้วแต่บ่เอาก็บ่เอา
สาวพรก็บ่เคยจักเทื่อพี่น้องบ่เคยไปเคาน์ดาวน์บ่เคยได้กินได้ม่วนแบบนี้ จักเทื่อครั้งแรกในชีวิต จนบ่ยอมหลับยอมนอน ดึกดื่นแล้วก็ยังบ่นอน โพดโพแล้วได้เฮานี่นะแม่น้องลิง วานนี่แหน่มื้อนี่
โพดโพบ่
โพดโพแหละ
โพดโพกับการกิน
<laughs>
จักสิอยากหยังกะเดะกะด้อเนาะ
เบิ่งแหน่กว่าพี่น้องหอยเชอรี่นะ
อัศวินไม่อินกับการนอนเขาว่า
<laughs>
เรื่องนอนเป็นเรื่องเล็ก
ตามันบ่น่ะ เอาออกเลยบ่ตา
อืมเอาออกได้
เอาแม่นบ่ฉันคือบ่ฮู้ซะ โอ้ยแกะหอยครั้งแรกพี่น้อง ฮ่า บ่ได้ฮู้เด้อ
แล้วแต่ผู้อันนั้นได้คันผู้เมาก็เมาบ่เมาก็บ่นั่น คันผู้แกละก็เมา
มีใส่ตามันน่ะ
ในหัวมันแหละเอออันนั้นแหละ
เนี่ย
เออ
อ๋ออันนี้บ่ตาหึ ยายมันไปไสซะ ทำไมมาแต่ตา
ยายทำไมไม่มา
ยายไม่มา
<laughs> ยายไม่มา มาแต่ตาไปพี่น้อง ปิ้งปิ้ง โอ้ยบ่ยอมนอนบ่ลูก เอาลูกสาวมานำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ดึกเป็นดึก
นั่นแหละ ใหญ่มาแล้วก็บ่ต้องโทรนำ
จะจื่อบ่
ลูกกะ
ข้าวจะพาข้อยไป
คล้ายๆกระจกสะท้อนเงาเจ้าของ
พ่อแม่เฮาเด้ซะ พา คือว่าพ่อแม่บ่ได้พาเฮาไปแนวนี้ เฮาคือไปจั่งใด
เฮานะ ไปนำสมัยมัน สมัย 5G
สมัยเนาะ ตามยุคตามสมัย
เมื่อยทุกข์แล้วเด้ แต่ยังน้อยก็ได้ เมื่อยหากบหาเขียดแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
แล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยพี่น้องเอ้ย สาวพรก็บ่เคยดอก ครั้งแรกในชีวิตได้ไปกินไปม่วนอันนี้เนาะ เทื่อแรกเลยเนาะ ที่ได้มาพบพ้อทีมงานป้าเม้า จั่งได้ไปแบบนี้พี่น้องเอ้ย แต่กี้น่ะบ่เคยจักเทื่อ บ่เคยได้กินได้ม่วน มีแต่นั่งกอดลูกอยู่เฮือน ก็เลยได้ไปแล้วก็เลยเพิ่นเลย ห้วย ติดใจติ บาดนี้ไป
ได้ไปเรื่อยๆ เบรกบ่อยู่พี่น้อง
เบรกบ่อยู่
ได้ไปเพราะเบรกบ่อยู่ บัดนี้เบรกแตก
เบรกแตก
ทำไมเธอถึงเหมือนฉันเลยอะ
<laughs> ทำไมเราเหมือนกัน
กันบ่คือกันบ่ได้มาเห็นกันดอก
บ่พ้อกันนะเนาะ สรุปมันพรหมลิขิตหรือโลกมันแคบ
พรหมลิขิต <laughs> มันคือพรหมลิขิตที่นำพาให้เรามาเจอกัน มันถึงไปด้วยกันได้
ป๊าด ดู
โอ้ หัว ป้อนใส่คำเดียวเลยพี่น้อง เอาจนแบบว่าหยำบ่ได้เลยเนาะ
ตาสวดเลย
ตาสวด <laughs> หอยคาคอมันเลย
กินหอยจนตาสวด
ไปถ่าลุ้นถ่าชมตอนปิ้งเนาะพี่น้อง ยังสิปิ้งต่ออยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ยังสิเอือบปิ้งอีกเนาะ อากาศหนาวๆ พี่น้อง ซอกหาแต่แนวอยู่แนวกิน สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีป้าลุง
บ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย
มานั่งเฝ้า
เพิ่นก็บ่เคยไปจักเทื่อ ไปได้ไปนำแม่สองเทื่อนี่แหละ ชุดอันขึ้นเฮือนสาวแพงกับกินปีใหม่นี่แหละเนาะ
ท่องไว้ในใจว่า อย่าให้เฮาใหญ่เด้อ อย่าให้เฮาใหญ่เด้ออยู่ แม่นบ่เธอ แม่นบ่ลอย อย่าให้เฮาใหญ่เด้อ
อยากไปนำแม่ แต่ทุกผู้เทื่อแม่เขาบ่ได้เอาไปนำ
ลูกข่อยนี่บ่ได้เฝ้า
ไปติดตามตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนปิ้งเนาะ
แกะปลากะ
สาวพรสิพักคลิปไว้ซะก่อนเนาะ เอาเลยบัด แล้วล่ะพี่น้อง แล้วล่ะ ต้มหอย
กะเดียวว่านอนแล้วก็บ่ลุก
โอ้ยลุกมากินคือเก่า
แจ่วซีฟู้ด พี่น้อง เดิกๆ บรรยากาศเดิกๆ เนาะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี
สบายดีอีกรอบนึงเนาะ
มันอยากมืดๆ แหน่
เอาน่ะมันออกแล้ว
ตัวออกตัวบ่ออก ตัวข่อย
ขี้มันน่ะกินได้
กินได้ บ่ได้เอา
ผม
ไข่มันน่ะกินบ่ได้
ฝรั่งพี่น้อง
ไข่กินแล้วเมา
ก็อย่าว่าสินอนแล้วนอนเลย
ผมฝรั่ง
ยังหิวคือเก่าสบายดีพี่น้อง
บ่มีลูกนี่
เห็นบ่แพงยามใดจะพรหัวยามนั้นพี่น้องเอ้ย
ลูกนี่บ่มีนอนแล้วนอนเลยลูกนี่
หิวส่ำใดก็ปลุกขึ้นมากินเนาะ
กินใกล้ๆ
มากินหอยได้อพี่น้อง
เมื่อคืนเนี่ยเจ้าไพ่มาห้อง
เบิ่งผมฝรั่ง
กินต้มไก่ค่ะ
อืม
จืดแต่ว่าต้มไก่
บรรยากาศเดึกๆได้พี่น้อง
แม่นบอก
อากาศเดึกๆเนาะ
ก็เยอะว่าหัวหอยเจอหัวข่า
สีคล้ายๆบ่ คลับคล้ายคลับคลาครับบ่
เจอหัวขา
กินเข้าไปเลย ช่วงว่า
อืม
แม่
โอ้ยตำเลยเนาะคักเนาะ
หัวกลาง อืม พักเรื่อง
เนาะตำเนาะ
อืม
แฉบเนาะเฮ้ย
พักไม่มี
อืมพักขึ้นมาแล้วเธอ
ลืมเลยเด้
บ่มากกระช่าง ถามคือซื่อๆไม่มีคนชอบผัก
พี่น้อง เด็กๆก็จะกินแบบนี้เนาะง่ายๆสบายๆค่ะ
อีปูนา
เจียวตั้งแต่มื้อนั้นแหละบอก
เบิ่งฝรั่งกินพี่น้อง <laughs> ไปแห่งตุ่มผ้าห่ม
มันยังคือพระเยซูอย่าง เบี่ยงบ่าย
อยากสิว่าไปผ่ากับบ่แม่นพี่น้อง <laughs> ฤาษีก็บ่แม่น ลายเต็มถ้วย
มาแม่ลอยเขาสีแดงบอก
เขาเรียกว่า
แบบที่เลยเนาะพี่น้องสภาพของคน
มา
เมาบ่สวง
เขาเรียกว่าคน เขาเรียกว่าอะไรวะหมอยังวะ
กินได้ไหม
ฤาษีบทยา
บ่กินก็มาเป็นมือกล้องให้แม่นี่มา
ฤาษีบทยา
สิกินนี่ อ่ะกินน่ะ
หอยยังนี่ อ๋อ
ถ้าแม่นว่า
หอย
หอยเหมือนบ่
ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าตั้งสำนักนั้น
หอยงะ
กี้
อืมหอยเหมือน
ถ้าแม่นว่าตั้งสำนักอัน สักยันต์คือสิ
โอ้ผัดกะเพรา
แซ่บได้มัน
ผัดกะเพราคักเลยนะ
ยั่วแต่ผู้สาวมานอนนำนะฤาษีพวกนี้
เพิ่นน่ะมีแนวนั้นแนวนี้แล้ว
ไว้อยู่บ่
เจิมเรื่อย
ก็เพิ่นยังยั่วผู้สาวนี่
เจิมเรื่อยเว้ย
บ่ยั่วกันใส่สายตานี่เขากำลังมาผึบๆแล้วนะพี่น้องเอ้ย
เจิมติดหนาทอง
แนมหนาซ้ำซ้ำซ้ายตาลบบ่
ใส่ยา
มา
ใส่ยาพี่น้องใส่ยาบ่แพง ตอนนี้นั่น โหน
วิกูดเยี่ยม
คือฝรั่งก็เว้าภาษาฝรั่งนะติ
แซ่บว่ะกับปู
อืม
ค่ะ
หมอแพงใส่กู้อับเลย
เสียงอีกคน
เกือบโดนหอยหัวใหญ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินหอยนำกันเด้อส่งท้าย
อะไร ยังไงนะ
ปีเก่าเนาะ กินหอยส่งท้ายปีเก่า
ของเคยเฒ่ามักพี่น้องหอย
<laughs>
มันกะลูใส่แล้วเนาะขามันตอนใหญ่หัวใหญ่ว่า
จับ
กันว่าเราเคยเท่าตลอด
ใส่บูอับด้วยจ้ะ
จับต้นทางนี้ได้อลูก
ไอ้ผู้ว่าเฒ่านะ
พักหนึ่ง
ลูบใส่หัวขาก่อนหมู่เลย
พึ่งบ่อยู่ดอกมือ
บ่หัง
หัว
จับ
กะตื่นแหน่เด้
กำให้
หัวหอย
สลืม
มัน
มันแข็งบ่
สลือ
ที่จับโทรศัพท์บ่อยู่
โอ้
เออ
เอาเลย
ให้มันถึงอยู่
หอยตัวนั้นคือลื่นนะ
สบายดีพี่น้องอย่าเอียงอันนั้นเด้อ ให้ลูกเป็นมือกล้องค่ะพี่น้องแม่อยาก
เดี๋ยวมันเมิดตาบ่
<laughs> เนี่ยมึงเคยเถาแล้วยุบใจยุบใจพี่น้องเอ้ย
ลูก
<laughs> หน่วยใหญ่ๆนะ
ลูกบ่อยาก
เศร้าเอาเศร้าเอาอยู่ได้ใหญ่
สาวเอาสาวเอา กระพรหยาดบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ขันน้อยนะเคี่ยวก่อนได้ นะ
แซ่บพี่น้อง
อื
กินหอยยามดึกๆบ่ได้แซ่บแต่ผู้ชายเด้อผู้หญิงก็กินแซ่บคือกัน
ม อืม
หอยกี้
ของมันนัวเนาะ
หอยกี้บ่มักดอกมักหอยโข่ง
หอยโข่งเริ่มดับแล้วบ้านเฮา
กี้หลายเนาะฝนตกนาเองน่ะป๊าดโธ่ออกมา
บ่อยากมี
หลายเลย ขนาดเองเลย
ไอ้กระตาไปหาเก็บใหม่ๆได้เทื่อละกระตาบักใหญ่
หน้าเขาเจอก่อนบ่มี
หอยปังยังเหลือ
โค้ง
ก็สิดับแล้วล่ะเขาหา
อยู่เนาะคุณเนาะ
ดับแล้วเลย หอยโข่งหอยขี้กระต่าย ถ้าไทยห้องหอยขี้กระต่าย
เดี๋ยวสิหาอนุรักษ์ไว้
บ้านข้อยเอิ้นหอยงูจ้ะ
หอยโข่งนะ
เห็นแล้วบ่เอาบ่
หอยโข่งมันดับ
เห็นแล้วบ่เอาแล้วก็บ่ให้ผู้อื่นเอาอีกบ่เอามาปล่อยไว้บ่
หอยโข่งมันดับเพราะว่ามันปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ให้ตัวเองบ่เอาได้อยู่แต่ตัวอื่นบ่รู้
เอามาปล่อยไว้ในอ่างน่ะตายหมด
เออปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งแถมเพาะพันธุ์ยากอีก
จักหายไปไสแต่เอียนกินหมดล่ะ
โอ้ย
อืมเหียนบ่เก่ง
อยู่นาข้อยส่ำโป้มือนี่ดำนาไปเก็บใส่ถุง บ่เหลือ
อืมเปลี่ยนค่อยได้
เห็นมื้อนั้นป๊าดโต ก็พอห้องโกโก้เห็นเอียน ซ่อนเด้ว่ะ
อยู่ในไส
ในถุง
ในครัวละ
อยู่ในครัวแหละอยู่ในถุง
ถุงไปน่ะ
ว่าไม่ใหญ่แดงเราสิเมื่อผ่าครัวเรา
เออ
เย็นแข่งพุดมือจูปลา
อืม ต
ตัวใหญ่เลย
ต้มโขง
ตัวใหญ่
ได้ยักตัวน่ะ
สี่ตัว
เออ เอี่ยนลายดีนะไป
สีทองเหลืองอลามเลย เห็นว่า
ก็เห็นว่ามันกล้าไปหาคุดหาหูมัน
อืม
แล้วก็บ่แบ่งให้บ่จักโตก็ได้ อืมเป็นสี่โต
เห็นว่าคือน้ำลายเกลือ
แต่เก่าเราคือบ่เห็นกิน เอี่ยนน้อยเนาะเราบ่กินน่ะเนาะ จะเป็นกระทังว่าซั่น
เอากินตัวใหญ่
มันลงหลีนะ ปีกายน่ะ
อืม
สัมปูมือปูมือ
ผัดเผ็ดหรือขักยังเอ็นหน่อย
เรานั้นได้กินเทื่อเดียว กินเห็นเทื่อสองก็ย้านมันบัดนี้คืองู
ฮะ กินแต่เดียวหลาบเลย
อืม
โอ้ยอันนี้
ย่างมัน
ต้มสมคักขนาดอีพอไล
อ้อม
ต้มสมกะปิ
แล้วโดให้ไปเอาอยู่มื้อนี้ว่าเราไปบ่ฮอด
แซ่บแซ่บพี่น้อง หอยยามเลิกๆมันแซ่บ ไปถาว่าเนาะ
มันนั่งอยู่ซื่อๆแล้วพิษจะเจ้า
อันใดก็เคยเฒ่าเคยเฒ่าพี่น้องเอ้ย เดือดร้อนตลอด
ในอ่าง ในอ่างปลาดุกนี่เด้จักมันใหญ่ขึ้นส่ำใดแล้วหรือว่าจักมันส่ำใดแล้วบ่ทันละเบิ่งเลย
นะคือว่าหมด ตะลุยดินนี้เลยว่าจัก
ยังหมดได้ดอก
คือว่ามีปีกอยู่
เจ้าแพงนะนอนพี่น้องบ่ไหวบ่ทันได้นอนเพิ่นว่า
เปิดหูหลบจังเนาะ
ในตนเอามานะจำแค้นอีหลานะตอนนี้ก็นะ
อืม ปีหนึ่งเหรอ
อืม
ตัวน้อยมันก็ ตัวสัมปูมือปูมือก็ปล่อยลงจักใหญ่ส่ำใดล่ะ
ป้าเมาเพิ่นยิบสินพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นได้ย้อนหรือยังเนาะป้า ลูกค้า เร่งเอาสินนะ เร่งผ้าถุง
อันน้อยครึ่งทางน่ะไอ้แง่อยู่
อืม
อืมแบ่งไว้ไหนในตู้
แบ่งไว้ ไปเป็นช่วง ไว้ให้เจ้าพัดมื้ออื่น
จะได้พัดหรือบ่ยันลงกระดกแล้ว
อืม
ยังลงกระดก
อืมเบิ่งหอยแซ่บอ่ะ
หอย
หอนหมดก่อน ลงกระดกเหลือแต่เปลือก
เบิดหอยแซ่บบ่
อืม
แล้วต้องหอยหยาบอัน
ต้มแล้วแล้ว ต้มแล้วแล้วแก้ไว้แล้ว
หอยหยาบ หอยกับปีน่ะหยาบหยาบ
อืม
ต้มหึงแล้วมันหยาบเด้อ
ตอนไปงมนั้นหาแต่หน่วยใหญ่ๆน้ำเลิกๆพอมากินแล้วกินแต่หน่วยน้อยๆ
ต้มพอเดือดบุบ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 
มันเป็นหยังมันหยาบ
หยาบน้อยๆมัน
หน่วยใหญ่
แล้วออก
พลอย
หน่วยใหญ่บ่แซ่บ
น้อยๆมันบ่แซ่บ
อืม ยากแหละ
ต้องหน่วยน้อยมันจั่งแซ่บ
หาแต่หน่อยหน่วยใหญ่นะยำแตกโป๊ะโอ้โหย
ใหญ่จน
มันหยาบมันติ
มันเมือกโอ้โห ว่ะ
ทับโทรศัพท์
จะกินหยานี่คือหลุด
อากาศร้อนจังลงไปหาเยื่องกับแป้ง
กาดฮ้อนยังกระแบง
อากาศร้อนอากูนี่กระแป้งบ่ขึ้น
บ่ทันหลาย
อากาศร้อนได้
เออ
อากาศหนาวบ่มันขึ้น
หนาว หลาย
อืม
อืมยามหนาวตัวเขาเป็นเมือง
บ่
เป็น
อืม
ยามหนาวแต่ว่า
ยามมื้อแลงลงไปย่างน้ำมันเปื้อนเด้น้ำเปื้อนโลดมัน
มาไปติสักจังมื้อ
ไปอากาศฮ้อนนี่หนังหนากับปูค่ายยังบ่ให้
ไปไต่
เขาให้ลงแล้วซะบ่
เห็น
ลงได้ในท่านะ เอื้อยประตุงแล้วเว้า
อยู่ไส
อยู่ท่าเฮือนท่าเฮือนหินน่ะเขาเจ้าให้เยื่องอยู่แต่ว่าบ่ให้ออกเพื่อ
อืม เยี่ยงได้วันพุธเขาก็ไปเยี่ยงนะแต่ว่าทางผ่าปางหาขอบมันบ่มี
อืม เยื่องลำพัง
ว่างๆจั่งไป
บ่หลาย
เสร็จไปถามเราแล้วเขาให้ลงอยู่บ่วะ ลงได้แล้วบ่ลงในฐาน
วันก่อนเขาให้ขามประเทศไทยเหรอมั้ง ไผนอมา
มันจะหลักไปหลักมา
อ๋อ เออใหญ่เลี้ยง เขาเรียกนี่
บ่
บัวประเทศไทยให้ขามแล้วซะ ว่ะ แม่นบ่
2 นาทีนะคะนั่ง
พอดี คิดฮอดเนาะพี่น้อง
บ่ได้คิดฮอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้แซ่บ
พอดียาใส่คิดฮอดแห้งแห้งหอยก็ได้
อ้อ
หอยนครกระทั่ง
สี่คนบ่
เว้าแล้วหัวพี่น้องเว้ามี
บ่ รถคันเดียวมาสี่คนบ่เนี่ย
อืม
เว้ามีเลสไน
นอนนี่แหละนอน
สิเมื่อ
ได้เว้า
นี่แหละ
บ่หรือบ่ได้เมื่อ
แล้วหัวนี่เนาะพี่น้อง
บ่ได้ให้เมื่อดอกมื้อนี้นะมันหนาว
เมื่อในได้เนาะหลานนอน
โอ้
ฮะ
หลานหนาว
ออกผ้าห่ม
หอยนะขอนทางผัดพอมาต้มแล้วเฮ็ดเอแยะอยู่
อยู่หม้องเก่าแหละ นอนคือเก่า
ถ้วยกะไก่ก็บ่ติ
เมื่อแล้วพี่น้อง หนาวกับเมื่อ
เมื่อสาวเรื่องบ่อยาก
อืม
มัน
นอน
สาวเรื่องบ่อยากนอน
ขี่ไวบ่ได้ดอก
อืม
ฮะ
สายดากในรถกะ อัดหลาย
เออรถน่ะก็สายดากเป็นตาย้าน
สายเด้
แล้ว
มันบ่แม่นรถข้อยแล้วข้อย
บูทแตก
บ่แม่นรถข้อยข้อยบ่ลึงมือ
บูทแตกมันสายดาก
บ่ก็มันสายมันอัดหลาย
เอาผัดเงี่ยงโทรศัพท์บัด
มันก็มีแนวของมันเนาะ ถ้าว่าสายดากแบบบูท
เฮ้ยเอาน้ำมากินดู
บูทเริ่มรวมแล้ว
รถบ่ลึงกับมือนี่ก็ปานนั้น
อืม
เจาะให้ดู
บ่พากันม่วนลงค่ะทางนะบ่หนาวก็หนาวบัดสั่นหนาวบัด
อืม
ว่า
กินน้ำไม่กินนะ
โอ้ย
ก่อนแย่เลยเนาะ
4 โมง 5 โมงเพื่อนเมื่อ
ไปบาน ขอนอนได้บาด
ไปนอนอยู่หม้องเก่านะ
ไปแล้ว
แล้วสิรักษากายหม้องนี้ได้บ่ได้ไปได้ พาไปนอนหม้องเก่า
อืม
ที่ใครที่มัน
ฮอดนี่ก็ ขอเก็บภาพไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องดึกแล้วเนาะ
มันดึกมันดื่นแล้วได้
จะได้อำลาพาจากที่ได้แยกย้ายกันไปนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ FC ที่
จักมื้อใดสิได้กินบาดนี้
สบายดี
ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ
พี่น้องสบายดี
จนเย็นถิ่มอยู่
สบายดี
บ่ได้แนมบ่ได้แนมยามใด